เปิดแล้วบ่ โอ้ เปิดแล้ว Hello, good morning, sir. มื้อนี้เฮาจะมากินอาหารแซ่บๆแบบ ASMR ไปต่อจะได๋วะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เฮามาเริ่มกันเลย เบิ่งแล้วมันก็น่าจะใช้ได้อยู่เนาะ มับเข้าให้ นี่ ลีลาการกินแบบเก๊กเอาเท่ โอ้ กะปอมการู้สึกกลมกล่อมเว้ย อู้ว้าวว้าวว้าว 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 อู้ว้าว
มึงยังบ่เซาติ มึงยังบ่เซาติ
อีหยังเหรอครับแม่
กูบอกมึงไปหาเวียกเฮ็ดงานทำ มึงมานั่งอู้ว้าวว้าวหยังอยู่นี่
กะนี่เด้อแม่ งานของกะปอมกา
กูหมายถึงงานที่มันได้เงินนะ
โอ้ย อีแม่ ถึงสิบ่ได้ในมื้อนี้ แต่ก็อาจสิได้ในมื้อหน้าเด้แม่
ไร้สาระ คันมันสิได้มันได้ไปแล้ว พุ้นแนวมันสิได้เงิน ไปหาเฮ็ดเวียกอยู่นอกพุ้น
อีแม่บ่เข้าใจกะปอมกา อีแม่เห็นงานกะปอมกาเป็นเรื่องไร้สาระ กะอย่า ซั่นกะปอมกาบ่เฮ็ดละก็ได้
เฮ็ดไปมึงก็บ่พอสิฮอดไสดอกกะปอมกาเอ้ย มึงมันบ่เคยเฮ็ดหยังสำเร็จอยู่แล้ว เว้ามาแล้วเป็นตาเหลือใจ คันมึงเป็นผู้หญิงล่ะกูสิจับมึงไปขายโลด
อยากให้กะปอมกาขายแฮงบ่ เออ ได้แม่ กะปอมกาจัดให้
เว้าละเถียง หลิ้นซอยบ่
ผมบ่ได้หลิ้นซอย ผมเว้าอีหลี
กะปอมกานักล่าท้าความฝัน เขาเฮ็ดสิ่งที่เขาฮักด้วยความตั้งมกตั้งใจ แต่แม่ของเขานั้นก็บ่เข้าใจในสิ่งที่เขาเฮ็ด แน่นอนครับ มันจะเกิดปัญหาสำหรับเขา กะปอมกาน้อยใจให้ทุกคำเว้าของแม่ และจึงเกิดความคิดอยากจะเฮ็ดประชดแม่ ด้วยการออกไปขายโตตามที่แม่เคยบอกเขา
เออว่ะ ขายก็ขาย นี่ใส่นี่ลงไป โอ้โห โอ้ สวยงามเว้ย อุ้ยตายตาย ก็โอเคอยู่ตั๊วเนาะ คันบ่หมานก็ให้มันฮู้ไป
กะปอมกาได้ลักวัตถุอุปกรณ์ของแม่มาแต่งกายเป็นหญิง แม่ตกมกตกใจเมื่อเห็นความเซ็กซี่ของกะปอมกา
นี่มึงแต่งโตอีหยังของมึงเนี่ย
เรื่องของผม แม่บ่ต้องมายุ่ง
เชี่ย
แม่ได้แต่อ้าปากค้างแนมเบิ่งกะปอมกาเดินจากไป พร้อมนมปลอมอันเด้งดึง และเมื่อมาฮอดกะปอมกาก็บ่รอช้า เริ่มปิดการขายทันที
มื้อนี้บ่หมานให้มันฮู้ไป คันใหญ่ปานนี้แล้วยังบ่ได้ผัว น้อยๆ ส่ำคนเบิ่งสิมีความหวังอยู่บ่ หมายถึงหมากที่ยืนจื่อคืออยู่นั่นน่ะ เอ้า เว้าละเสยเว้ย
แนมหน้าเฮ็ดหยังล่ะผู้สาว
เที่ยวไหมคะ
เท่าใดล่ะ
ถ้าค้างคืนละ 1,500 ชั่วคราวละ 5,000
คันซั่นอาชั่วคราวเด้อ มันจักสิบ่แพง
โอเคครับอ้าย เออ จ้ะอ้าย
ไปน้องไป
คันพร้อมแล้วก็พาไปกันเลย
และแล้วกะปอมก้าก็ได้แขกคนแรกของวัน แต่แขกนั่นก็บ่ฮู้เลยครับ ว่ากะปอมก้าเป็นชาย
ไปอ้าย เข้าไปหมานนำกัน
อย่าเว้าหลายยายห่างเลยจ้า ฟ้าวไปกันเลย อ้ายพร้อมอยู่แล้ว
ไปจ้ะอ้าย
เออ หมานละมื้อนี้
และเมื่อทั้งสองคนเข้าไปในห้องได้บ่โดน แขกก็ได้ฮู้ความจริงว่ากะปอมก้ามีงู แขกจึงได้แล่นหนีตายอย่างที่บ่คิดชีวิตเลย
เอา ฟ้าวไปไสละอ้าย
มึงมีงูมึงคือบ่บอกกู
บอกแล้วสิขายได้บ่ล่ะ แต่ก็อย่า ได้เงินแล้วเว้ย
เมื่อได้เงินมา กะปอมก้าก็บ่รอช้า นำเงินทั้งหมดมาให้แม่ทันที
เอานี่แม่ 5,000
โอ้ นี่ลูกเอาเงินมาแต่ไสหลายแท้
ขายตั๋วครับแม่
นี่มันบ่แม่นความจริงแม่นบ่ลูก
ก็แม่บอกผมเองว่าผมเป็นหญิง แม่สิเอาผมไปขาย นี่เด้ครับ ผมก็แต่งตัวเป็นหญิงแล้วเด้
มันบ่แม่นแบบนี้ลูก ที่แม่บอก แม่ก็บ่ตั้งใจให้ลูกเฮ็ดถึงขนาดนี้ มันเพียงอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นลูก
บ่ทันละแม่ ผมเฮ็ดมันไปแล้ว
งานที่ผู้ชายเขาทำกันนั่นนะ ลูกคือบ่เฮ็ด
ก็ในเมื่อผมเฮ็ดสิ่งที่ผมฝันบ่ได้ ผมก็บ่จำเป็นต้องเลือกงานแม่นบ่แม่
แต่มึงสิเป็นกะหรี่บ่ได้ มึงเป็นผู้ชาย แม่เสียใจเด้
เออ แม่
และเมื่อแม่กะปอมก้าฮู้ความจริงว่ากะปอมก้าขายโต แม่ก็เสียมกเสียใจที่เห็นลูกเฮ็ดแบบนั้นลงไป กะปอมก้าสับสนกับชีวิต บ่ฮู้ว่าจะเดินทางใด
แนวนั้นก็บ่ดี แนวนี้ก็บ่ใช่ จะแม่นสับสนกับชีวิตเด้เนาะ แต่กะปอมก้าก็ฮู้สึกผิดว่า
เมื่อกะปอมก้าได้นั่งคิดทบทวน เขาก็ได้ฮู้ว่าสิ่งที่เขาเฮ็ดลงไปมันผิด กะปอมก้าจึงได้มากราบขอโทษแม่ทันที
แม่ครับ ผมขอโทษ ผมเฮ็ดผิดไปแล้ว ต่อไปลูกสิบ่เฮ็ดแนวนั้นอีกจักเทื่อ แต่ลูกอยากขอแม่จักอย่างหนึ่งได้บ่ ลูกขอเฮ็ดตามความฝัน
มึงสิซื้อเลขบ่ คือเฮ็ดตามความฝัน
แม่อย่าเว้าเป็นเรื่องตลกติหวา
มึงหากเว้าแนวนั้นเนาะ
ลูกสัญญาว่าลูกสิเฮ็ดเต็มที่ ลูกฮู้ว่ามันบ่ง่ายเลยที่จะสำเร็จ แต่ลูกขอลองเฮ็ดได้บ่แม่ อย่างน้อยๆ ลูกก็สิได้พิสูจน์ตัวเอง ถึงสิบ่สำเร็จก็อย่า ตอนนี้ลูกอาจสิบ่เก่ง และเฮ็ดมันบ่ได้ดีพอ แต่ถ้าลูกเฮ็ดทุกมื้อ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา ลูกเชื่อว่าลูกจะเก่งขึ้น และสำเร็จในวันหนึ่งแน่นอน และมื้อนั้นแหละแม่ ลูกและแม่ก็จะสำบาย
อ๋อ แม่อนุญาตให้เฮ็ดก็ได้ ถ้าลูกมั่นใจแบบนั้นน่ะ ลูกก็เฮ็ดซะ แต่ถ้าลูกเฮ็ดบ่ได้ แม่ก็สิบ่เฮ็ดหยังหลายดอก แม่ก็สิไล่หนีแต่เฮือนซื่อๆ บ่ก็เอาไปเฮ็ดกะหรี่
หั้นเด้ แม่ก็เว้าประชดอีกล่ะ เดี๋ยวก็ไปเป็นกะหรี่อีหลีดอก แม่อนุญาตให้ผมเฮ็ดแล้วบ่ครับ
เออ แต่มีข้อแม้ว่าต้องเฮ็ดภายใน 2 ปี คันเฮ็ดบ่สำเร็จแล้ว มึงก็ต้องออกไปหาทำงานที่มันได้เงินมาให้แม่
อ๋อ แม่ยอมให้ผมเฮ็ดตามความฝันแล้ว ครับแม่ ผมสัญญาว่าสิเฮ็ดให้ดีที่สุด
เออ อย่าสิดีแต่ความก็แล้วกัน
และในที่สุด แม่ของกะปอมก้าก็ยอมให้กะปอมก้าเฮ็ดตามความฝัน
พังเด้อ พังเด้อ โอ้โห กะปอมก้าฮู้สึกส่วงเว้ย อู้ว้าวว้าวว้าว
เสียงลูกผู้ใดวะ โอ้ย ลูกอีเซอรี่นี่ดอก
เออ แม่นไผวะ
และในระหว่างที่กะปอมก้ากำลังเฮ็ด ASMR เพื่อนบ้านที่ได้ยินก็เกิดความบ่พอใจและดูถูกในโตกะปอมก้า
โอ้ย หมากกะปอมก้า เซาๆ มึงเฮ็ดบ่สำเร็จดอก
น้ำหน้าแบบมึงน่ะ ไปแบกปูนพุ้นจั่งสิคือ เฮ็ด
แบบนี้บ่รุ่งดอก อย่าสิเพ้อฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์หลาย
เบิ่งลูกกูนี่ ได้เฮ็ดเวียกราชการ มีเงินใช้ให้พ่อแม่ทุกๆ เดือน
อีพ่อตายแล้ว
เออว่ะ กูลืม
และเมื่อกะปอมก้าได้ยินคำดูถูกแนวนั้นก็ตอบว่า
ครับ ผมบ่ซาคำเว้าของพวกคุณดอก แต่ก็ผิดพ่อมึงบ่ มันเป็นปกติที่คนอื่นจะบ่เข้าใจเฮา เพราะเขาบ่เข้าใจในสิ่งที่เฮาเฮ็ด และหลายคนจึงมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่สำหรับผม ผมเต็มที่กับมัน และเห็นโอกาสในสิ่งที่พวกคุณบ่เห็น และถ้ามื้อหนึ่งผมสำเร็จ คนคือพวกคุณก็สิได้แต่อิจฉา และเว้าในใจว่า ลูกกูคือเฮ็ดบ่ได้แบบนี้แน่นอน
บุย
ขี้ความอีหลีเว้ย คนคือกูบ่มีวันอิจฉามึง
และเวียกที่มึงเฮ็ดก็บ่มีวันสำเร็จได้ส่ำกูดอก หมากกะปอมก้า หมากบ่มีอนาคต เออ จื่อคำมึงไว้เด้อ บ่ บ่ ขี้คร้าน
กะปอมก้าถืกเพื่อนบ้านดูถูกและเหยียบหยามอย่างบ่มีสิ้นดี แต่กะปอมก้าก็ฮู้ดีถึงสัจธรรมของคน ว่าเมื่อเฮาเฮ็ดในสิ่งที่คนอื่นบ่เฮ็ด มันย่อมมีคนบ่เข้าใจ และแน่นอนครับ ทุกคำเว้าและคำดูถูกจึงบ่มีผลต่อชีวิตกะปอมก้า แต่กลับกลายเป็นแฮงผลักดันที่เฮ็ดให้กะปอมก้าลุกขึ้นสู้เพื่อลบคำดูถูกของพวกเขา กะปอมก้าปรึกษาหารือกับหมู่เรื่องแนวคิดและการประสบผลสำเร็จ หมู่คนที่ 1 ชื่อจอย เป็นนักปราชญ์และนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จ ส่วนหมู่คนที่ 2 ชื่อแฮนซัม เป็นพนักงานประจำที่เฮ็ดเวียกในบริษัทของจอย
นี่พวกโต กูเฮ็ดคลิปลงยูทูบ พวกโตว่ากูควรมีเอกลักษณ์ในการเฮ็ดคลิปแนวใดจึงสิสำเร็จด้านนี้ ฮะ
มึงนี่ได้เฮ็ดคลิปลงยูทูบ
อ่ะ ถูกต้อง
อ๋อย กูเห็นหมากโมกุลลูกยายสายเฮ็ดมา 3-4 ปี ยังบ่ได้เลย ตัดใจเถอะกะปอมก้า มึงเฮ็ดบ่ได้ดอก
เฮ้ยแฮนซัม มึงอย่าสิคิดลบหลาย มึงต้องเบิ่งที่ต้นเหตุว่าเป็นหยังเขาจึงเฮ็ดบ่ได้
โอ้ มันก็คือกันนั่นแหละวะ มันเว้ากับกูว่า เน้นเฮ็ดคลิปออกมาหลายๆ บ่ต้องมีเอกลักษณ์และคุณภาพ สะสมแต่ละคลิปไปมันก็สิดังเอง
นั่นล่ะปัญหา คนดูจะอยากดูสิ่งที่เขาอยากดูเท่านั้น บ่แม่นเบิ่งไปแล้วบ่ได้อิหยัง ซึ่งคลิปที่มีคุณภาพก็จะเฮ็ดให้คนที่เบิ่งแล้วกลับมาเบิ่งอีก ก็บ่ต่างกับการขายของ ถ้าของเฮาดี เขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำอีกเรื่อยๆ และนั่นแหละคือเคล็ดลับความสำเร็จ
และคุณภาพคือหยังล่ะ
คุณภาพก็มีหลายองค์ประกอบ ภาพเสียงต้องได้ นี่คือคุณลักษณะพื้นฐาน แต่สิ่งสำคัญก็คือการแสดงออก
แนวใดล่ะ
โดยมีเอกลักษณ์คือใส่ความบ้าความเอ๋อลงไป
และท่าเต้นที่เซ็กซี่ ว้าว
นั่นก็จะเพิ่มความแตกต่างไปจากช่องโมกุล ซึ่งมันหมายความว่ากะปอมก้ามีโอกาสประสบผลสำเร็จ
เป็นความคิดที่ดีมาก กูสิเอาแนวทางมึงไปใช้เด้อ
ครับเสี่ยว จำไว้เด้อว่า การสะสมคลิปที่บ่มีคุณภาพ จะบ่เฮ็ด
เซาๆ หมากทฤษฎีใหญ่เอ๋ย
อย่าสิยั่วมันไปเฮ็ดในสิ่งที่บ่มีอนาคตหลาย
มึงน่ะมีหลายขนาดเนาะอนาคต
หั่นติ
บ่มีจั่งใด เงินเดือน 10,000 เหลือใช้ตั้ง 2,000
ส่ำนี้บ่มั่นคงบ่
บัดกูไล่มึงออกเด้ล่ะ
เออเนาะ
มึงต้องมีแนวคิดเป็นนายตัวเอง จั่งสิหลุดพ้นจากวงจร
บ่ บ่ ยากหลาย ขี้คร้านเว้ย เออ กะปอมก้า กลับก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ให้คำปรึกษา
อาฮา โชคดีกะปอมก้า
เออ โชคดี เมื่อยฟังนักปราชญ์เว้าหลายก็อยากนอนเว้ย กูก็คือกัน
และเมื่อกะปอมก้าได้คำตอบจากหมู่ กะปอมก้าจึงกลั่นกรองความรู้ที่เป็นด้านบวกไว้ และปรับใช้เข้ากับชีวิตจริง
อู้ว้าวว้าวว้าว อู้ว้าวว้าวว้าว
และเมื่อเวลาผ่านไปดนนาน ด้วยความที่กะปอมก้าฝึกฝนตนเองอยู่ทุกมื้อ จึงเฮ็ดให้เขาเก่งขึ้น และในที่สุด วันเวลาที่เขารอคอยก็มาถึง ในระหว่างที่เขาอัพคลิปไปบ่ทันฮอดชั่วโมง ยอดวิวของเขาก็ทะลุถึง 10 ล้านวิว
โอ้เชี่ย ในที่สุด วันที่กะปอมก้ารอคอยก็มาถึง โอ้ น้ำตาสิไหลเว้ย
นี่แหละครับ ผลของความพยายาม ถึงสิเจอคำดูถูกมาหลายเพียงใด มันก็บ่สามารถเฮ็ดให้กะปอมก้าหยุดเฮ็ดในสิ่งที่เขาฮักได้เลย จนมาฮอดมื้อนี้ เขาสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้
แม่ครับ ลูกสำเร็จแล้วเด้อ ฮะ เฮาจะบ่ถูกดูถูกและอับจนอีกต่อไปแม่
โอ้ ลูกชาย แม่ภูมิใจในตัวลูกอีหลีว่ะ แม่บ่อยากเชื่อเลยว่าลูกสิเฮ็ดได้ แม่ขอโทษเด้อที่เคยห้ามลูก
ครับแม่ บ่เป็นหยังดอก ลูกเข้าใจ
แม่กะปอมก้าดีใจหลายที่เห็นลูกประสบผลสำเร็จ และบ่รอช้านำเรื่องไปบอกข้างบ้านทันที
ยายสี ยายสี เบิ่งนี่ลูกกูเป็นยูทูบเบอร์
เออ คันพูดแล้วสิหาว่าคุย
โอ้ไม่ มันเป็นไปได้จั่งใด
ลูกคือเฮ็ดบ่ได้คือมันวะแม่
เออ เป็นอีหยัง
ประตูหนีบมือ
กะปอมก้าและจอยเต้นฉลองความสำเร็จ แต่แฮนซัมบ่ได้ดีใจนำกะปอมก้าเลย เขาแนมเบิ่งกะปอมก้าด้วยความโกรธเคียด และบ่มีความสุขที่เห็นหมู่ได้ดี จนสุดท้ายแฮนซัมจึงตัดสินใจลาออกจากงานมาเฮ็ดคลิปคือกะปอมก้า เพราะเขาคิดว่ากะปอมก้าเฮ็ดได้ เขาก็ต้องเฮ็ดได้คือกัน โดยที่เขาบ่ได้มักสิ่งนั้นเลย และแน่นอนครับ ยอดวิวที่เขาได้ก็บ่ได้เป็นคือสิ่งที่เขาคิด ได้ 2 วิวครับ
โอ้เชี่ย มันเป็นไปได้จั่งใดวะ มากะปอมก้ายังเฮ็ดได้ เป็นหยังคนเซ็กซี่คือกูคือบ่ได้คือมัน
แฮนซัมกลุ้มใจอย่างหนักที่เฮ็ดบ่ได้ จึงตัดสินใจไปขอพรจากพระบิดา
เอานี่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณพระบิดาที่เมตตา พระบิดาใส่หยังเป็นส่วนผสม ผมรู้สึกเซ็กซี่อีกครั้งมากเลย พุ้น อยู่ทางพุ้น
ออกบ่ มึงสิออกบ่
นี่ละน้ำศักดิ์สิทธิ์
แย่แล้วครับ แฮนซัมได้ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เฮ็ดจากปัสสาวะและอึของคน
เป็นจั่งใดล่ะ รู้สึกดีบ่
น่าเสียใจครับ ถึงสิดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์จากพระบิดา ก็บ่เฮ็ดให้ยอดวิวของเขาเพิ่มขึ้นได้เลย
ฮ้อย คือท้อแท้เนาะ งานก็ลาออกแล้ว เงินที่เหลือก็ใกล้จะหมด
เมื่อแฮนซัมบ่มีทางออก เขาจึงยอมแบกหน้าอันเซ็กซี่ของเขาไปขอความช่วยเหลือจากกะปอมกา กะปอมกาจึงได้บอกเคล็ดลับอันสยิวกิ้วให้แก่แฮนซัม
นี่เสี่ยว ก็คือว่านั่นล่ะ เอกลักษณ์ เอกลักษณ์
มีหยังอีก
ความอดทนและท่าเต้นที่เซ็กซี่
โอ้ ขอบใจหลายๆ เสี่ยว
ไม่เป็นหยัง
และเมื่อได้แนวคิดจากกะปอมกา แฮนซัมก็ได้นำมาปฏิบัติอย่างตั้งมกตั้งใจ
อู้ว้าวว้าว อู้ว้าวว้าวว้าว
และจากนั้นมากะปอมกาและแฮนซัมก็กลายเป็นยูทูบเบอร์ที่โด่งดัง และจอยที่เป็นนักธุรกิจก็ได้กลายเป็นสปอนเซอร์ให้ทั้งสองคน
จีกล้วยโจโจได้ จีกล้วยโจโจสิเฮ็ด อู้หู จีกล้วยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เป็นจั่งใด
คันเว้าในนามหมู่ก็โคตรแซ่บเลยล่ะ
แล้วคันบ่แม่นหมู่เด้
หมาบ่แดกเลย
จีกล้วยโจโจ กินซาดนี้แซ่บซาดหน้า